เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสามแพร่งฟุตบอล
ผม ของรายการสามแพร่งฟุตบอลครับ
นะครับวันนี้มากันสองคนบอกก่อนเผื่อว่าใครเพิ่งเปิดมาเจอ
ครับ อ่าเผื่อแฟนๆขับน้องต่อจะดูอยู่
นะครับ ซึ่งมีนะแฟนคลับต่อนี่มีเยอะนะ
อ้าวเยอะเยอะมากครับ
เพราะว่าเข้าไปเช็คใน Facebook สามแพร่งฟุตบอลเนี่ยโอ้โห
ใช่ แจกเบอร์ตลอดน้องต่อแจกเบอร์ตลอด
ฮะ <laughs> ไม่เขาอยากจะให้มีการประสานกันระหว่างหมู่แฟนคลับแมนยูในนครสวรรค์เนี่ย
อ๋อ เหรอครับ
ใช่
อ่าผม
แต่บางทีแฟนคลับของทีมอื่นนะหรือหรือของแม้แม้กระทั่งของแมนยูเองเนี่ย
ทำไม ครับ ครับผม
ก็บางทีอย่าไปเชื่อมากนะน้องต่อเนี่ย
อ่าใช่ใช่น้องต่อเนี่ยอย่าไปเชื่อมาก
บางทีอาจจะไปคุยอะไรมันเยอะเกินอ่ะนะ
คุยคุยเยอะคุยเยอะน้องต่อครับ
ก็อย่างที่ทราบๆกันดีอ่ะเดี๋ยวไว้
ครับ
meeting เจอกันแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันไป
ฟัง ฟังหูไว้หูอะครับ <laughs> หรือหรือจะให้ดีฟังหูซ้ายทะลุหูขวาเลยก็ได้
<laughs> อ้าวเมื่อกี้ค้างกันไว้ในส่วนของข่าวคราวของทีมลิเวอร์พูล
อ้าว อ่าครับผม
มีอะไรมาอัปเดตบ้างแป๊ะวันนี้
อ่าเดี๋ยวเรากลับไปย้อนของตัวเก่าก่อนอย่างล่าสุดนี่ชาลีอดัม
อ่าชาลีอดัมที่ที่เมื่อเมื่อคราวที่แล้วแป๊ะบอกไว้ว่ายังยังเป็นเป้าหมายอยู่ไง
เพิ่ง ใช่ อ่าโชว์เพิ่งโชว์ความสวยด้วย
ยิงคนเดียวเลยอ่ะ
ยิงลูกโทษกับยิงฟรีคิก
อ่าสองสองลูกอ่ะ
สองเม็ดอ่าข่าวข่าวมานี่ก็ต้องแย่งกับ ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์
อ่าตอนนี้ตอนนี้มาไม่ใช่มีทีมเดียวแล้วที่อยากได้เพราะว่าไอ้ผมงงมากเลยว่าทำไมตอนนี้สเปอร์มันหาตัวนักเตะเยอะมากเลยเขาตัวเขาเจ็บหรือว่าหรือว่าเขาต้องการขยายทีมหรือว่าอะไร
ใช่ เขาน่าจะต้องการขยายทีมนะครับเพราะว่าแต่ผมกลัวเขาจะเป็นแบบลีดอะสิได้ไปปีเดียว
แล้วก็พอพอ
แล้วอีกปีหนึ่งก็ตกชั้นเลย
ล้มแพ้แตกเลย
อ่าใช่
นะแต่โค้ชเขาเก่งอ่ะโค้ชเขาคงคงไม่
อ่าใช่พ่อผมอะครับ
แฮร์รี่และแนบ
อ่าใช่ครับ
<laughs> อ่าโอเคต่อข่าว
อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่จะเป็นของทางด้านเดโก้ของโวบวกซึ่งล่าสุดนี่ตัวนักเตะออกมาบอกแล้วว่า รู้สึกดีใจมากที่ลิเวอร์พูลสนใจ
เดโก้ชาวบราซิเลียนนะนะ
อ่า playmaker ค่ะ
playmaker ที่เขาที่แล้วบอกว่าสนใจอยู่นะนี่ก็ไปไปมานักเตะตัวนี้เป็นนักเตะพเนจรไปแล้วนะย้ายทีมบ่อยเหมือนกัน
ใช่ครับผม มีปัญหาบ่อย
คือไปไปทีมไหนทีมนั้นมีปัญหาหมด
แต่ อืมผมอยากได้นะตอนเนี้ยเล่นดีเล่นดี
ไม่มันไม่เข้ากับระบบลิเวอร์พูลหรอก
มันขาดอยู่ครับ
คือโจโคเลยเล่น playmaker ไปก็ดับ
โจโคเขาไม่ได้เล่นฟอร์มเดิมแล้วนะสิเรื่องของเรื่องถ้าเป็นฟอร์มตอนอยู่เชลซีนะโอ้โหกระดีกระดา
อืม ตอนนี้นี่ฟอร์มไม่ได้เรื่องเลย
ฟอร์มไม่ได้เรื่องครับดีไม่ดีอาจจะปล่อยฟรีด้วยเพราะค่าเหนื่อยแพง
นะ ใช่ใช่เห็น
ครับ
จะนิวคาสเซิลจะเอาอยู่โจโคแต่คงไม่มีปัญญาจ่ายค่าเหนื่อย
ครับผม อ่าใช่
นะถ้าอยากจะย้ายมาทีมแบบใหญ่เหมือนกันเนี่ยก็ต้องลดค่าค่าเหนื่อยนะ
ฮะใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยครับ
อ้าวต่อต่อข่าวครับ
ต่อไปก็ไป กำลังเปิดศึกแย่งตัวกับดาร์บี้นอกสนามกับทางเอเวอร์ตัน
อ่า
แย่งชิงตัวของเฟอร์นันโดกาโก้
เฟอร์นันโดกาโก้ของเรอัลมาดริด
ใช่ครับผม
ตอนนี้เป็นตัวสำรองถาวรแล้วของ
ใช่ย้ายมาไม่ไม่ค่อยได้ลงนะตั้งแต่ย้ายมาเนี่ย
ใช่พอยิ่งมายุคของมูรินโญ่เนี่ยไม่ได้ลงเลยเพราะว่ามูรินโญ่กองกลางตัวรับเนี่ยแน่นอนว่าเลือกคู่คู่เคดิล่ากับอลอนโซ่ใช่ไหมซาบิอลอนโซ่และที่จะมีสอดแทรกขึ้นมาก็คือมีลาส
ใช่ครับผมใช่ เคดิล่า ใช่ครับผม
ใช่ไหมลาสนาเดียล่าก็คือกาโก้เป็นตัวเลือกที่สี่ที่ห้าแล้ว
มิลาส ใช่ก็ค่าตัวประมาณสิบล้านปอนด์ก็ต้องแย่งกับทาง เดวิดมอยเอานะครับ
คือมือที่ใช้ดาร์บี้แมตช์ในการ transfer นักเตะ
ใช่ครับผม
แล้วแล้วเอามาลงแทนใครกาโก้
กาโก้กลางรับอาจจะเอาลงมาคู่ลูคัสก็ได้
คือตัวรับ แล้วเจอราร์ดอ่ะ
เจอราร์ดเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะผมว่าจิตวิญญาณตอนเนี้ยแต่แต่ไม่แน่ผ่าตัดไปแล้วอาจจะกลับมา
อื
ฟิตสมบูรณ์อาจจะกลับมาฟอร์มเดิม
ม เพราะเมื่อวานเมื่อวานเรานั่งคุยกับพี่กดนะพี่กดก็เป็นแฟนแฟนลิเวอร์พูลก็ยังมองพี่กดก็มีมุมมองว่า
ใช่ แฟนลิเวอร์พูล ใช่ชอบ
จริงๆเจอราร์ดคือไม่ไม่ไม่ได้ฟอร์มตกอะแต่ว่าเหมือนเออเขาอ่อนๆแอดแอดอะ
อ่าเจ็บบาดเจ็บเรื้อรังบาดเจ็บเรื้อรังมานานแล้ว
ก็คือมันลุ้นอีกทีหนึ่งตอนที่ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าเพราะว่าไม่มีอะไรก็เลยผ่าเลยพักยาว
คือช่วงนี้ไม่มีอะไรลุ้นละคือก็ได้ที่หกแน่นอนแล้ว
ใช่ครับ เอ้ยแต่ใจผมผมก็อยากได้ที่หกนะผมไม่อยากไปนะ ผมอยากให้แบบ
คุณกลัวไปเจอบาก้าอีกดิยูโรป้า
โอ้ยไม่กลัว ผมผมกะเน้นปีหน้าเน้นใน
โอเค
ประเทศอย่างเดียวเลย
คือปีหน้ากะมาเน้นในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเพื่อที่จะ
ใช่ใช่
ตามตีเสมอจำนวนแชมป์ของแมนยู
อืมใครบอกว่าเขาจะได้แชมป์ปีนี้
อ๋อยังยังตอนนี้มันสิบแปดเท่ากันอยู่นะ
ใช่ครับผม
เอาข่าวมีอะไรเพิ่มเติม็
แล้วก ไปที่ปัญหาทางฝั่งซ้ายล่าสุดนี่ก็หวังจะซิลยูริเชียคอฟของเชลซี
ยูริเชียคอฟของเชลซี
ที่ย้ายมาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์
แต่จะซื้อเขามาเขาจะซื้อเขาเท่าไหร่ยื่นเสนอเท่าไหร่
สิบล้าน
โอ้นี่ก็ก็ถูกนะ
อ่าถูกครับเพราะว่าตัวนักเตะเองเขาก็ไม่ได้ลงด้วยนะไม่ได้รับโอกาสเลยคาคาอันเชลอตติก็
ถือว่าถูกนะ เขาเล่นทางซ้ายใช่ไหมถ้ามาลิเวอร์พูลเนี่ยจะเติมเต็มเลย
ไม่ค่อยโอกาส ใช่ครับ เติมเต็ม
แต่ย้อนอยู่เชลซีซีมันทับตำแหน่ง
ทัดตำแหน่งแอลิสโค
จบเลยทับตำแหน่งตัวนี้
จบเลย แล้วก็ตัวต่อไปนี่ก็เป็นปีกซ้ายเหมือนกันของทางริวโซเซดัด เล็งอ่าชาบี้ปริเอโต
คือตัวนี้ปีกธรรมชาติของริวโซเซดัด
ใช่
นะครับเห็นเห็นแป๊บบอกว่าเคยเห็นฟอร์มแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ผมไปดูในคลิปนี่ฟอร์มคล้ายๆลีล่าครับ
เลียล่านักอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่เคยซื้อมาจากลีกสเปนเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับผม
หรือซื้อซื้อมาจากทีมอะไร ก็ซื้อจากลีกโซเซดัดนี่แหละไหมถ้าจำไม่ผิด
อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ
นะแต่ซื้อมาจากลีกสเปนแน่นอน
ใช่ใช่ครับผม
แต่ซื้อมาก็ฟอร์มไม่ดี
ฟอร์มโอ้ยโอ้ยสอง
ขายไป แรกๆมาดี
โอ้โหกระดีกระดาอย่างนี้เลยมาแรกๆโอ้โหความหวังใหม่ความหวังใหม่
อ่า
แรกหลังๆไปในหายไปกีบเมฆเลยฟอร์ม
อ่ะ หลังๆไปนี่เพื่อไทย
เออไม่
แรกๆความหวังใหม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยวกับการเมืองนะคุณผู้ชม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุกคุก
ต่อ
อ่าแล้วต่อไปนี่มีหลุยส์ซัวเรสแล้วก็สนใจจะเล็งอีกซัวเรสหนึ่งครับอ่าเจฟเฟนซัวเรส
คือ เจฟเฟนโซเลสตำแหน่งอะไร
อ่าตัวนี้เป็นกองหน้าครับเป็นดาวรุ่งของบาร์เซโลนา
คือจริงๆดาวรุ่งของบาร์เซโลนาเนี่ยมันก็ฝีไม้ลายมือนะดีนะฝีไม้ลายมือดีแต่ว่าจะขึ้นเบียดชุดใหญ่ในทีมของเขาเองเนี่ยต่างดาวทั้งนั้นเลยอ่ะ
ขึ้นยากนะ อ่า ใช่โอ้โห มัน ต่างดาวเมสซี่
อ่า
เมสซี่บีย่าเปโด
เปโด แล้วพวกนี้เด็กๆทั้งนั้นเลยนะ
อ่าใช่ตัวนี้นี่ เพราะตัวนักเตะก็บอกว่ามันก็เป็นความฝันที่จะได้เล่นแต่ถ้าสโมสรไม่ไม่ต้องการเขาเขาพร้อมจะย้ายออก
ขนาดใครอ่ะโบยานอ่ะใช่ไหมยังยังไม่ได้เบียดขึ้นตัวจริงได้เลยแล้ว
โบยานใช่ครับ ใช่ ครับผม
นี่ซัวเรสนี่ก็
ค่าตัวถูกด้วยตัวนี้แปดล้าน แปดล้านปอนด์ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้พอแปดล้านแปดล้านเก้าล้านนี่ว่าถูกแล้วนะเดี๋ยวนี้
ถูกถูกครับ
ตั้งแต่ซื้อคาโลไปสามสิบห้าล้านนี่เหมือนเงินเยอะนะ
อ่าอันนั้นเพิ่งได้มาเงินร้อนไงเงินร้อน
อ๋อขายตอเลสไปใช่ไหม
ขายตอนเลสไปครับผม เนี่ยครับก็มีประมาณนี้อาทิตย์นี้ข่าวของลิเวอร์พูล
คืออย่างหนึ่งมันมันอยู่ในช่วงของของตลาดนักเตะที่มันปิดอยู่ด้วยใช่ไหมข่าวข่าวก็มีที่ว่าเล็งไว้แต่ว่าก็ต้องเล็งตามตำแหน่งที่ตัวเองขาดอยู่อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยแบ็กซ้ายเนี่ยมีพัวพันอยู่ทุกสัปดาห์เลย
อ่า อ่า ใช่ใช่ แบ็กซ้ายปีกซ้าย ใช่ครับผม
ทางด้านซ้ายแล้วก็ศูนย์หน้าเพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่า
ศูนย์หน้า
ทางด้านของดาวกิตเนี่ยยังไม่หยุดแค่คาโลโซเลสแน่นอนคือมันถ้าใครเจ็บแล้วมันไม่ไม่มีตัวแทน
ครับ ครับผม เพราะว่าเพราะว่าสำรองมันเทียบกันไม่ได้
เอ็นก๊อก
เอ็งก๊อกแก๊กอย่างนี้
เอ้าเมื่อก่อนคุณเทิดทูนเอ็นก๊อกแก๊กอยู่ให้เหรอตอนที่สมัยยิงแมนยูอยู่
มันยิงอาร์เซนอลด้วยนะ
อ่าแต่ตอนนี้ไม่ได้ฟอร์มไม่น่าได้แล้วน่าจะตันแล้วใช่ไหม
ต้นฤดูกาล แมตช์แรก น่าจะตันแล้วนะเออจะมีปาเชโก้อีกตัวนะครับ
ป้าเชโก้นี่ผมไม่เคยเห็นฟอร์มนะ
เออแต่เขาเป็นดาวซันโวไอบอล บอลบอลยุโรป
รุ่นรุ่นเล็กเหรอ
เด็กรุ่นเล็กใช่
อ๋อปาเชโก้ทีมชาติเลยนะ
สเปนเหมือนกันครับ
อ๋อก็ก็โอเคนะผมว่า
แต่ผมก็ไม่เห็นเขาดันขึ้นมาเล่นนะ
คือถ้าถ้าอย่างทีมที่คิดจะมาแย่งแชมป์กับทีมในระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะต้องศูนย์หน้าสี่ตัวมันจะต้องแบบโอเคหมดอ่ะอ่ามันต้องแข่งกันได้
ครับ ทดแทนกันได้ทดแทนกันได้
อย่างปีนี้แมนยูประสบปัญหาที่ต้องมาเบียดขนาดนี้เพราะว่า
ใช่
ศูนย์หน้าไม่มี
ครับผม
นะมีแค่ที่ไว้ใจได้เลยมีแค่เบิร์ฟกับกับไอไอถั่วต้มนะ
ชิชาริโต้ใช่เพราะลูนี่
ลูนี่ไม่ค่อยยิง
ไม่ค่อยยิงนะฤดูกาลนี้
เหมือนว่าจะลดบทบาทตัวเองมาเล่นศูนย์หน้าตัวต่ำอืม
แอสซิสต์เยอะลูนี่ปีนี้
นะครับก็อ่านั่นก็เป็นข่าวคราวสำหรับสามสโมสร
ครับผม ใช่ครับผม
ที่เรานำมาฝากกันนะครับก็วันนี้ข่าวของทีมแมนยูอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะน้องต่อไม่มา
ครับ ครับ ครับผม
แต่ข่าวที่เรานำมาฝากก็น่าจะเชื่อว่าโอเคอยู่นะแมนยูก็เป็นข่าวใหญ่นะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เป็นแฟนคลับของสามแพร่งฟุตบอลนะครับเข้าไปแสดงตนเข้าไปแอดที่
อ่าครับ ครับ
Facebook สามแพร่งฟุตบอลนะครับก็พิมพ์
สามแพร่งฟุตบอลได้เลยนี่เลยครับตามด้านหลังเลย
ภาษาไทย อ่านะครับก็พิมพ์พิมพ์ภาษาไทยไปเลยแล้วก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็แสดงตนนิดนึงว่า
ป้ายรายการเลยครับ ว่าทีมไหน
หงครับ
ครับ
นิวครับอ่า
ปืนครับ
อ่าแมนยูค่ะอะไรเงี้ยก็
อ่าครับผม
ไปนะครับแล้วก็ติดตามใน Facebook แล้วก็รวมถึงในรายการสามแพร่งฟุตบอลด้วยเราจะมี meeting กันเร็วๆนี้
ใช่ ครับผม
นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมเดี๋ยวบอกนิดนึงนะฮะนอกจากที่จะให้มาร่วมในเป็นแฟนคลับของรายการธรรมดาใน Facebook แล้วเนี่ย
ครับ
กิจกรรมก็เราจะมีไปประกอบกิจกรรมกันนะอย่างเช่นไปเตะฟุตบอล
อืม เตะฟุตบอลครับ
ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ข่าวมาว่ากำลังจะมีอีกหลายๆสนามเกิดขึ้นในนครสวรรค์
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะมีแลกเปลี่ยนทัศนคติสังสรรค์กันบ้างนะครับในบางโอกาสก็รีบสมัครกันเข้ามานะครับสำหรับข่าวคราววันนี้หมดเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่าแต่ช่วงท้ายรายการนี่เราก็
นะครับ
ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องชาวญี่ปุ่นนะครับในเหตุการณ์สึนามิ
อ่ะ ครับ
อืม
ครับที่เกิดขึ้นที่เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถือว่าสร้างความเสียหายเยอะแยะมาก
ใช่โอ้โห โอ้ ตายกัน ตายกันนับหมื่นเลย
นะครับแล้วก็มีช่องทางที่
อ่า
คุณผู้ชมสามารถช่วยเหลือ
ช่วยบริจาคได้ผมก็ติดมา สักหนึ่งบัญชีของสภากาชาดไทยนะครับก็ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ เลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ นะครับผม อ่าชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยช่วยผู้ประสบภัยประเทศญี่ปุ่นครับผม
ครับผม
ครับผม
นะคุณผู้ชมก็สามารถแสดงน้ำใจได้นะครับเพราะว่า
ใช่เพราะว่าตอนเราโดนเขาก็มาช่วยเรา
ใช่คราวนี้ถือว่าเป็นวิกฤตจริงๆ
โอ้โหหนักมากนะครับเนี่ย
ของชาวญี่ปุ่นนะครับก็แสดงน้ำใจกันไปจริงแต่จริงๆนะมันมีหลายที่ที่สามารถแสดงน้ำใจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
ครับผม ใช่ครับผม ใช่
หรือเงินทองก็มีอีกหลายที่มากเลยที่รับบริจาค
หลายที่เปิดใช่
นะครับก็เป็นภัยที่มาจากเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็มีสึนามิตามมานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าสึนามิเนี่ย
ครับผม ใช่
มันจะไม่จบแค่นี้แน่นอนมันต้องมีในสนามฟุตบอลอย่างที่นิวคาสเซิลนิวคาสเซิลเดินโดนไป
ครับ
<laughs> โดนสึนามิไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปเกิดที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง
อ่าครับผม อ๋อไม่ได้
นะที่แอนฟิลด์จะที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลเนี่ย
จริงเหรอครับ
ฮะ
จริงเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยวคอยติดตามชมนะคุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ทุกห้าโมงเย็นของวันเสาร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงของวันศุกร์ตอนเช้าเนี่ย
ครับผม ครับผม เราจะ
จะมีรายการของ Red Lion หรือนครสวรรค์
ใช่ครับ
เอฟ ซี
ครับ
ทำขึ้นมาเพื่อคนนครสวรรค์โดยเฉพาะ นะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
How we're the lads, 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 how we're the lads.